ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณใ้ความพันลผวนทุกทุกสิ่งคือความมุนเวียนมีแียแทอทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพียงเพื่อชุดให้เธอไม่ไปในที่สุดก็คงต้องหยุดและยอ ใจของคนดอคนก็ไม่รู้จะห้ามไงลมไม่เปลี่ยนทิศและชีวิตจะห้ามไงเธอไม่ไปไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีแล้เก็ ใจเน้าที่เคยมีกันมันถึงเวลายอมรับความจริงเรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไรเมื่อชีวิตคือความเป็นไปสุดท้ายก็ต้องจากกันเท่านั้นเองชี หนึ่งกำลังร้าใหม่ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่าความรู้สึกฉันทอเริ่มมานและโหดร้ายทำได้เพียงแี่ยอมรักมันแม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจคงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อ ไปใจของคนนอคนเมื่อสุดท้ายจะห้ามางไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศและชีวิตจะห้ามยังไรก็ต้องเปลี่ยนไปไม่ต่างกันเรามาไกลเท่านี้ก็ดีแล้ว เคยมีกันมันถึงเวลายอมรับความจริงเรามาไกลเท่านี้ก็กานที่ฝันตั้งทุไรเมื่อชีวิตคือความเป็นไปสุดท้ายก็ต้องจากกันเท่านั้นเอง ่านพบมือเพื่อจากกันทุนนั้นเอง